กระจังด้านหน้านะครับเปลี่ยนจากโลโก้นะครับมาเป็นคำว่าโตโยต้านะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาด้วยนะครับล้อเป็นขอบ 18 นะครับเช่นเดิมนะครับมาพร้อมสี two-tone นะครับผมแต่ว่าเป็นลายใหม่นะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกนะครับสีแดงนะครับมีสัญลักษณ์ GR ด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับผมจะปั๊มโลโก้ GR ด้วยนะครับผมแล้วก็มีร่องพักนิ้วนะครับผมเดินด้ายแดงนะครับ สวัสดีครับผมณัฐพลนะครับจากโตโยต้าปราจีนบุรีครับสิ้นสุดการรอคอยครับผมกับเจ้า GR Hilux Revo คันนี้นะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับผมรถเนี่ยนะครับต่อยอดมาจากตัว Hilux Revo Rocco นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นพวกกระจังหน้านะครับผมหรือช่วงล่างแหนบ 5 แผ่นพร้อมช็อคแอบซอ r เบอร์แบบ monotube และภายในแบบใหม่กับออปชันที่ใส่เข้ามาแน่นๆจุกๆใน GR Revo Sport มีอะไรนั้นเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับกระจังด้านหน้านะครับเปลี่ยนจากโลโก้นะครับเป็นคำว่า Toyota นะครับติดนะครับ GR นะครับ Gazoo Racing เข้ามาด้วย GR Revo Sport นะครับผมยังใส่ในเรื่องของกล้อง PVM นะครับ360 องศาเข้ามาให้นะครับมี BSM นะครับผมมาคู่กับ RCTA แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของระบบ Citizen นะครับก็ยังมีอยู่นะครับในเรื่องของ PCS LDA แล้วก็ Dynamic Radar Cruise Control กระจกมองข้างมีไฟ Welcome Light ไฟหน้า Bi-Beam LED Projector เปิดปิดปรับสูงต่ำอัตโนมัติมีไฟ Daytime Running Light และ Follow Me Home ไฟตัดหมอกเป็น LED ไฟท้าย LED Light Guiding นะครับพร้อมไฟเบรกรุ่นที่3เป็น LED เครื่องยนต์ใช้ตัวเดิมนะครับ รหัส 1GD VN Turbo Intercooler นะครับ 2.8 ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ยางนะครับ ให้เป็น Highway Terrain นะครับผม 26560 R18 นะครับ ที่ใส่เหมือนของเจ้า Revo นะครับ ยกสูงรุ่นปกตินะครับ ให้อารมณ์ circuit เล็กๆ ส่วนของ Rocco นะครับ จะได้เป็น All Terrain นะครับ แม็กลายใหม่นะครับสี two-tone นะครับ ดิสเบรกด้านหน้านะครับ จานเบรกและผ้าเบรกนะครับ ใช้สเปคเดิมนะครับ คาลิเปอร์นะครับพ่นสีแดงนะครับ มีโลโก้ GR ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรก ระบบการสะเทือนด้านหน้านะครับ เป็นแบบอิสระปีกนกคู่อยู่แล้วนะครับ พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงนะครับ พร้อมช็อคแอบซอ r เบอร์นะครับ monotube ระบบการสะเทือนด้านหลังนะครับผมเดิมนะครับแหนบอยู่ 3 แผ่น ตอนนี้เราใส่ 5 แผ่นให้แล้วนะครับผม แต่ไม่ใช่เป็นแหนบสำหรับบรรทุกปรับพิเศษนะครับผมให้ความนุ่มหนึบนะครับ แต่มัน firm กว่าช็อคอัพแอบซอ r เบอร์นะครับเป็นของ monotube นะครับผมยี่ห้อคายาบ้านะครับลูกสูบนะครับใช้เทคโนโลยีนะครับจากสนามแข่งเลยลูกสูบใหญ่กว่านะครับรองรับแรงกระแทกได้ดีกว่า น้ำมันก็ใช้เกรดพิเศษนะครับผมเกรดแบบพรีเมียมด้วยทำให้โช้คเนี่ยไม่มีฟองอากาศนะครับสร้างแรงหนืดได้ดีกว่าเสถียรกว่านะครับระบายความร้อนได้ดีกว่าด้วยสติกเกอร์ด้านข้างรถออกแบบใหม่พิเศษสำหรับ Revo GR Sport Roll Bar Sport นี่เป็นเหมือนเจ้า Revo Rocco นะครับแต่ทำสีใหม่ให้ข้างในยังมีลูกเล่นในเรื่องของไฟให้ด้วยนะครับเสาอากาศออกแบบใหม่นะครับเป็นแบบ shark fin ครับผมอุปกรณ์ช่วยผ่อนแรงเปิดปิดฝาท้ายกระบะก็ยังมีเหมือนตัว Rocco นะครับกันชนท้ายทำเป็นสีดำเงานะครับผมและก็ยังมีเซ็นเซอร์ของ RCTA ตรงนี้ด้วยนะครับห้ามเหยียบนะครับมือจับด้านท้ายเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกล้องมองหลังด้วยนะครับเบาะนั่งด้านหน้านะครับ Oval นะครับผมเป็นแบบหนังกลับเจาะรูนะครับสี two-tone ให้อารมณ์สปอร์ตหมอนนะครับมีปั๊ม GR นะครับผมแล้วก็เดินด้ายแดงนะครับปีกด้านหลังนี่กว้างขึ้นนะครับ ยกของ Fortuner มาทั้งชุดเลยนะครับผมพวงมาลัยตกแต่ง center mark สีแดงอยู่ตรงกลางนะครับมาพร้อม paddle shift แล้วก็ cruise control ด้วยนะครับและยังปั๊มโลโก้ GR Sport ปุ่ม GR Push Start ระบบ Start อัจฉริยะพร้อมโลโก้ GR ระบบแอร์แบบใหม่แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวา Dual Zone แดชบอร์ดคอนโซลตกแต่งคุมโทนด้วยสี Smoke Silver และสีดำ metallic ใหม่กล้องมองรอบคัน 360 องศา แป้นคันเร่งและเบรกดีไซน์สปอร์ตเร้าใจ smart key ดีไซน์เฉพาะรุ่น GR Sport ราคาของเจ้า GR REVO Sport นั้นจะอยู่ที่ราคา 1,299,000 บาท แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกสีแดงหรือสีขาวมุก จะเพิ่มอีก 10,000 บาท ราคาอยู่ที่ 1,309,000 บาท แพงแต่ก็มีเหตุผล Premium Adventure Hilux REVO GR Sport รอคุณมาพบแล้วที่โตโยต้าปราจีนบุรี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานโตโยต้าปราจีนบุรีด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้นฤพลนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ